อย่าเบิ่ง
นะไปหน้าบ้านขยะ
ผู้ใดแจ้งให้ก่อน
หันหน้ามานี่
บักแป้งหายอยู่นี่
หันหน้ามานี่มึงสิไปไสนี่ ผู้ใดล่ะ
ขยะนี่
ลองเบิ่งตัว มันเป็นที่ของกูแล้ว
พี่น้องครับ อ่าทีมงานสายัณห์วันรุ่งกำลังสิถ่ายทำละครนะครับโดยน้องฝนรับบทเป็นผีบ้ามันจังไดแต่งตัวขึ้นคักแท้
มันก็เป็นบ้าอีหลีเนาะ
โอ้มันเป็นบ้าอีหลีแต่งยากวะ แต่งมันยากวะเพราะว่ามันเป็นบ้า
คาแรคเตอร์มันคือผีบ้าแล้ว
อะไรเตือนมันคือผีบ้า
แต่ว่าพี่น้อง ติดตามคลิปนี้เด้อ ท่านอาจจะร้องไห้ไปกับเขาก็ได้
อืม อาจจะร้องไห้ไปก็ได้ครับ พี่น้องครับ เรื่องของเรื่องก็คือ ไอ้เขยนี่
ไปทายเก็บกินอยู่ขยะ
ไอ้เขยนี่คือไอ้เขย ตกลงปรงใจกันอยู่กับน้องเมียนะครับ คือน้องแตงโมผู้เล่นฉากนี่นะครับ ผู้เล่นฉากนี่ตกลงอยู่อยู่จินกันแล้วบัดที่นี่กะ
วันนี้ฉันจะเป็นนางมาลาย
จาก เออจากนั่นกะเลยไล่เมียหนีบ่นึงไหน
สิทดลองว่าแต่ละคนนี่ให้เรียนบทจังสี่สิได้บ่
มันสิได้บ่
อืม
ถ้าเกิดว่าคนเบิ่งเรียงนี่ปั๊บนี่ใครแม่นคนอินน้ำก็คือคือสิสั่งอีนางนี่
แม่น
และสิเหลือตัวอีนางเป็นผีบ้านั่น
คาแรคเตอร์
อืม
ร้องไห้ไปด้วย ทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะ
ทั้งไห้ทั้งหัว นะ
อยากบอกเลขอะไรก็บอกไป เอฟ ซี จะได้ซื้อ
ดัง ทั้งไห้ทั้งหัวทั้งไห้
อยากรู้คือข้ากระจกหีมาสม
แต่งบ่ยากพี่น้องครับเพราะว่า ผู้ผัวเพิ่นว่า มันคือพี่บ้าอยู่แล้วแต่งตัวให้บ่ยาก แล้วก็เป็นบทที่มันถนัดที่สุดบ่ กูว่ามันสายันคือผีบ้าแล้วอีนี่แต่คือคัก
เอาอาจารย์แหลมเอาเอาเสียงมันแบบเอาเสียงมันร้องไห้เอาเสียงมัน บนมันเบา
สี่สาม
นี่ยังหัวขวางกูดิ ยาดิ กูกูหงอไปดิ มึงหนากูอีกเยอะ
เดี๋ยว
สิไปหยัง เฮ้
หานำมาล้าง
ไปหยัง
มันมากับไผ่ เอ๊ะหนาวปะ อู้แย่ใช่ปะร้อนปะ อู้ แม่แต่เงินเงินหลายแท้ โอ้เงิน เจ็บเจ็บ โอ้ โอ้ที่นอน ดีกว่า อืม
ร้องไห้ ร้องไห้แรง ร้องไห้ หัวเราะ หัวเราะแรงๆ แรง หัวเราะ ฉากต่อไปนี่คือเดี๋ยวน้องเมีย สิจูจีกับพี่ไอ้ายจูจีกันแล้วก็หวานชื่นกันหลังจากที่พี่ไอ้ายไล่เมียหนีแล้วว่าไล่แยกกับของนี้แล้ว แล้วก็ต่อมาก็ที่เป็นฉากต่อมาคือ อ่าน้องเมียหลักโทรหาผู้เบาหลักโทรหาผู้เบาแล้วพี่เคยจับได้เพราะถ้าพี่เคยจับได้ก็สำนึกสำนึกว่ากูผิดผิดแล้วตัวนี่กูหลงเอาอีนี่แล้วเมียกูเป็นไดคิดฮอดเมียเลยนี่สิน้ำหาเมีย น้ำหาเมีย <laughs> กระจังสิไปพ่อเมียเป็นพี่บ้าคุยขยะอยู่ข้างทางประมาณนั้น
เออ
<laughs> อาพี่น้องครับนี่เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพ่ออันชิบหนากันแล้วกันอยู่ดีมีแห้สุขูทุกคนครับความเจ็บยะใส่ความไข่ยะสมีครับ
เอาอย่างไม่กินเลยเหรอ เงิน เงิน
ตอนนี้เห็นอ่าน้องฝนเขาแต่งตัวแบบนี้แล้วก็ อ่า ผู้ผัวเลยว่าคันผมคันพนะไปอาบน้ำพนะคันแทนมัน แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งคือว่า บุคลิกมันเป็นสีอยู่แล้วอายันว่าสีเนาะว่ามันแต่งข้าวเดียวกับแต่งพี่บ้าคือแล้วเนาะ เอามันเป็นอีหลีในแม่ไปแล้วพี่น้อง <laughs> โอเคบอครับอ่าช่างกล้องมือกล้องโอเคแล้วเนาะ
อันนี้อย่างก็
โอเคครับ
พอมันเอาเงินมาให้กู
ยักยักยัก มานี่ยัก มานี่
เอา
อ่า
อันนั้นร้านค้ามีอยู่นี่มันแกะเอานี่นะไปซื้อของ
อ่ะ
มาเบิ้ง
เอื้อไม้เราเปิดเลย เอื้อไม้เปิดเลย
เอา หัวหลอสิ
เอื้อไม้เปิดแล้วไปหาเอื้อไม้ไป
หัวหลอหัวหลอแม่ฝน
ซื้อขนมไง
เออ
แต่มีเงินอยู่
คือวะ
คือ
คือหยัง
เสือไอ้เว้ย
เฮ้อคือหยังก่อ
คือผีบ้า
คือผี
คือผีบ้า ผีบ้า
มึงด่ากู
ไปนั่งด้วยอัน เงี้ยงเนี่ย
เออผีบ้าไปนั่งอยู่ในเมือง